ก็กราบสวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาดูพระหล่อกันนะครับผม อันนี้ก็เป็นที่ส่องนะครับ ก็เป็นกล้องของเราเหมือนเดิมนะครับ ก็เราจะเตรียมไว้ก่อนนะครับ จะมาดูพระหล่อกันนะครับ พระหล่อพระรูปหล่อนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ ผมมีอยู่กี่องค์นะพระหล่อนี่นะครับ ผมก็มีพระหล่อที่ผมมีอยู่นะครับ ผมเก็บไว้ในนี้นะครับนี่ครับ เป็นพระรูปหล่อนะครับ นี่ก็จะเก่าเก่าคึมขึ้นนิดนึงนะครับ นี่ครับก็ค่อนข้างที่จะเก่าเลยนะครับ ก็มีองค์ มีอยู่ไม่กี่องค์นะครับนี่ครับโฟกัสแล้วนะผมก็เป็นพระรูปหล่อนะผม พระรูปหล่อที่ผมมีอยู่นะ ก็ค่อนข้างจะเก่าพอสมควรเลยนะครับนี่ครับ โฟกัสชัดๆก็คงจะชัดได้แค่นี้แหละครับ เนื่องจากกล้องราคาถูกนะ ข้างหลังก็มีโค้ดนะครับนี่ครับไอ้ใต้ตูดนะมีโค้ดใต้ฐานนะครับผม ใต้ฐานก็มีโค้ดนะครับ ก็เดี๋ยวมาส่องกันเลยดีกว่านะ ก็ค่อนข้างจะเก่าครับ เก็บไว้ไม่ค่อยดีนะกรอบก็แตกไปแล้วนะเป็นพระของพ่อผมนะ ผมก็ไป เอามาเล่นนะครับ ก็จากพ่อนะครับ ก็เดินมาส่องดูดีกว่านะครับผม ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เอ๊ ยังไงเนี่ยทำไมมองไม่ค่อยเห็นเลยนะเนี่ย แป๊บนึงนะครับผม เบอร์ครับ เอ๊ะ ทำไมเบอร์นั้นเนี่ยนะ เบอร์นะครับ ไม่ค่อยเห็นเลยนะครับผม โอเคก็คงจะได้แค่นี้แหละมั้งผมว่านะ เอา ชัดสุดได้แค่นี้นะครับ ก็นี่นะครับเป็นโอ้โหเนื้อเก่าเลยนะผม ค่อนข้างที่จะเก่าเลยนะครับนี่ครับ ก็ชัดแจ๋วได้แค่นี้นะครับ แสงไม่ค่อยมีครับวันนี้ ก็เนื้อ เป็นรูปหล่อนะครับ เป็นพระหล่อขึ้นมานะครับ ดูครับ เก่าเลยนะผมว่าการส่องพระ ก็คงจะประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นโค้ดนะครับผม นี่ครับ โค้ดใต้ฐานนะครับ ผิวก็ค่อนข้างที่จะเก่าเลยนะครับผม นี่เป็นรูปหล่อนะครับที่ผม ได้มานะครับ จากพ่อก็สามารถปิดได้ครับองค์นี้ถ้าใครสนใจก็สามารถปิดได้มาดูข้างหลังกันดีกว่านะครับนี่ครับ ข้างหลังนะครับ ค่อนข้างที่ จะเก่าเลยนะผม เดี๋ยวกล้องเดี๋ยว เลนไม่นิ่งเลยนะ ผิวก็ค่อนข้างเก่านะครับนี่ครับ เก่านะผมว่าค่อนข้างเก่านะ ดูจีวรนะครับดูเนื้อผิว ก็ตามกาลเวลานะครับผมว่าองค์นี้หลายสิบปีแล้วนะ ค่อนข้างที่จะปีลึกนิดนึงนะครับ น่าจะ20 ปีนะครับอย่างต่ำนะครับ สำหรับองค์นี้ ก็เนื้อผิวก็ประมาณนี้ เรามาดู รูปหล่ออีกองค์หนึ่งดีกว่านะครับหลวงพ่อเงินนะผม หลวงพ่อเงินก็ดูไม่ยากครับ หลวงพ่อเงินที่ผมได้มานะครับ นี่ครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ นี่ผมก็เริ่มจะหายไข้แล้วนะนี่ครับเดี๋ยวโฟกัสหน่อยนี่ครับหลวงพ่อเงินนะผม หลวงพ่อเงิน รูปหล่อนะครับพิมพ์เล็กนิดนึงนะ ไม่ใหญ่ครับพิมพ์เล็ก นี่ฐาน ก็ประมาณนี้นะครับ หลวงพ่อเงิน เรามาส่องดูเลยดีกว่านะผม ก็ ส่องดูเพื่อความ อรรถรสในการส่องพระเราต้องส่องดูเนื้อนี่ครับ หลวงพ่อเงินนะครับผม องค์นี้ก็ สามารถปิดกันได้นะครับ เสนอราคามาเลยครับเอาเท่าที่ไหวนะครับพร้อมส่งทันทีครับผม ก็คอมเมนต์มาได้นะครับนี่อันนี้ฐานแล้วนะครับ ก็ชัดได้แค่นี้นะมั้งผมว่านะ เอาดูข้างหลังนะครับผม ข้างหลังนะครับ เห็นไหมครับข้างหลัง โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเนื้อจีวร เนื้อจีวร โอเคหลวงพ่อเงิน แล้วก็องค์ต่อไป ผมมีอะไรอีกเนี่ย รูปหล่อหมดแล้วมั้งที่เหลือก็เป็นเหรียญกับผงแล้วผมว่า ผมไม่ค่อยได้สะสมรูปหล่อมาเท่าไหร่นะครับ รูปหล่อไม่ค่อยได้สะสมเลยนะครับ หมดแล้วแน่เลยผมว่านะ รูปหล่อผมไม่ค่อยมีด้วยสิ จะหมดแล้วล่ะครับ มีแค่2องค์นะครับผม เขาเรียกว่าพระหล่อนะ พระหล่อผมมีแค่2องค์นะ ถ้าจะมีก็น่าจะเป็น หลวงพ่อทบที่อยู่ในย่ามผมแน่เลยก็ไม่ได้เอามานะครับ วันนี้ก็มาดูแค่2องค์กันนะครับผม ก็นี่ครับมี2องค์ครับเก็บไว้ในนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมก็จะมีคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็ช่วงนี้ก็จะเล่นพระกันเยอะหน่อยครับ ผมก็จะเล่นพระ บ่อยนิดนึงนะครับช่วงนี้ วันนี้ก็มาดูรูปหล่อนี่แหละ พระหล่อขึ้นมานะครับเขาเรียกพระหล่อนะ พระรูปหล่อ ก็จะมีเท่านี้ครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับคลิปนี้ก็คงจะจบแต่เพียงเท่านี้แหละครับวันนี้ไม่มีอะไรมากครับ โอเคครับเดี๋ยวผมพาไปดูตลาดพระนะครับก็ฝากกดติดตามกันด้วยเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับโอเคครับไปแล้วครับ